ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับเกม RollRoll นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำทีมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่คนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ได้ไม่นานนะครับ วันสองวันหรือว่าคนที่อยากจะลองเริ่มเล่นนะครับ ว่าการจัดทีมหรือว่าการเล่นเกมเนี้ยเล่นยังไงให้มันรู้สึกว่ารอดนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่าเกมเนี้ย มันยังไม่มีทีมที่ดีที่สุดนะครับ ไม่มีทีมไม่มีว่าเฮ้ยทีมนี้จะต้องชนะตลอดหรือว่าเก่งที่สุดนะครับ ต่อให้เราไม่มีตัวระดับเทพๆเนี่ย เราก็สามารถชนะได้นะครับ ซึ่งปัจจัยหลักๆอยู่ที่ หนึ่ง เลยก็คือ combo ทีม การจัดทีมนะครับ สอง ก็คือ buff นะครับ แน่นอนว่าเกมนี้ buff สามารถทำให้ตัวธรรมดาธรรมดา เก่ง ขึ้นมาได้นะครับ สามารถแบบเก่งแบบพลิกพลิกโฉมได้เลยนะครับ มีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะ แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยว่าในช่วงนี้นะครับจะมีกิจกรรมนี้อยู่นะ ซึ่ง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมขุดแร่นะครับ เราสามารถหาไอ้พวกตรงนี้ได้จากการ พี วี พี นะครับ ชนะทีหนึ่งก็จะได้มา สิบ อันนะครับ แล้วก็มาขุดตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ขุดขึ้นไปเรื่อยๆ อย่า อย่าไปกดเริ่มใหม่นะนะครับ เพราะของรางวัลจะได้เยอะอยู่นะครับ ได้เพชร ซึ่งกิจกรรมจริงๆวันนี้มันวันสุดท้ายแล้วแหละนะครับ ก็จะรีทุกๆตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ ซึ่งหมดแล้วใครทันก็สามารถมารีบมาเล่นได้นะ เล่นไปเรื่อยๆทั้งคืนเลยนะครับ เพื่อขุดให้มันครบ สามสิบ ครั้งนะครับ ขุด ขุดล้มเหลวก็ ก็นับนะทุกคน เออ เพราะงั้นเนี่ยสู้ๆนะครับ อ่ะ จบการรีวิวก่อน เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวละครนะครับสำหรับการจัดทีมของผู้เล่นใหม่แล้วก็แนวทางการเล่นเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้แรงค์ของผมนะ อยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย แล้ว มันก็ สูงแล้วนะครับ เวลาเล่นเล่นจริงๆให้ทุกคนดูอาจจะชนะไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะแนะนำวิธีการเล่นการจัดทีมคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาพามาส่องนิดนึงนะสำหรับผู้เล่น top เซิร์ฟว่าเขาใช้ทีมแบบไหนกัน ผู้เล่น top เซิร์ฟเนี่ยตัวละครนะครับหลักๆจะมีตัวแดงแน่นอนหนึ่งตัวนะครับ เห็นปะดูจากสีตรงกรอบๆนะตรงกรอบนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยเห็นปะเป็นตัวสีแดงนะครับ เห็นปะ เรียกว่าไงอะตรงกรอบสีแดงเออคือระดับเทวตำนานก็คือระดับสูงสุดนะผมเรียกว่ามหากาพย์แล้วก็ตัวสีทองสองฟ้าหนึ่งแล้วก็ม่วงหนึ่งนะครับ เห็นไหม ที่สองนะครับ เห็นปะมีแดงหนึ่งซึ่งตัวสีแดงเนี่ยเราจะสามารถใส่ได้แค่ทีมละตัวเท่านั้นนะครับ อ่าตอนอันดับสามเห็นไหมเฮ้ยอันดับสามไม่มีไม่มีสีแดงเลยนะครับ แต่ว่าตอนแรกเขาใช้เป็นทีมสีแดงสีแดงนะ แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนละ อืมน่าจะแบบลองเปลี่ยนทีมดูนะครับ ไม่แน่ใจ อันดับสี่เห็นไหมแทบจะทุกตัวนะครับ ทุกคนจะมีสีแดงอย่างน้อยหนึ่งตัวเห็นไหม เพราะงั้นเนี่ย เราก็คาดหวังยากที่จะขึ้นไประดับสูงๆตรงนั้น ถ้าไม่มีตัวสีแดงนะครับ อย่างผมยังไม่มีตัวสีแดงนะ มีแค่ระดับสีทองนะครับในตอนนี้เห็นไหม อ่า เดี๋ยวถามว่าสีทองหายังไงเดี๋ยวไว้แนะนำอีกทีนึงเนาะทุกคนอ่า สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับจะมีตัวระดับสูงสุดก็สีม่วงเนาะซึ่งระดับสีม่วงเนี่ย ใช้ได้ทุกตัวแน่นอนแต่ว่าแต่ละตัวจะมีทีมของมันนะทุกคน อืมซึ่งหลักๆก็จะมีตัวสีฟ้ากับ สีขาวนะครับพื้นขาวเห็นไหมพื้นขาวกับพื้นฟ้าซึ่งผมจะมาแนะนำตัวที่เขายังใช้กันอยู่นะที่ยังเก่งอยู่นะครับสำหรับเริ่มเล่นใหม่คนคนที่เริ่มเล่นใหม่เนาะ อ่าแรกๆเราจะได้ตัวสีขาวมาถูกไหม อ่าตัวที่รู้สึกว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นตัว Assassin ตัวนี้นะครับ นี่สามารถดูความสามารถตรงนี้ได้นะ อ่าแบบเต็มได้ดูรายละเอียดได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เปิดมาปุ๊บเราจะมันจะพุ่งเข้าไปทำ damage เลย สี่ร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ทำ damage ตัวหลังหลังสุดเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ผู้เล่นใหม่ใช้ได้ดีนะสำหรับผู้เล่นเริ่มเล่นใหม่ก็คือมันเก่งนะครับจนระดับสูงเขาก็มีคนยังใช้ได้ยังมีคนใช้อยู่นะบางคนอะ จน rank ผมตอนเนี้ยก็ยังมีคนใช้นะตัวเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยมันเก่งอยู่นะทุกคนสำหรับตัวอื่นนะมันถามว่าใช้ได้ไหมมันมันยังไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ในช่วงแรกก็คือใช้ได้นะครับ ตัวขาวจะมีแค่ Assassin ตัวเดียวที่เก่งนะ ที่เหลือก็เฉยๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้งนะครับในช่วงแรกถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถใช้ได้นะครับหรือมาผสมได้นะเอาตัวแท้งแบบสองแบบแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปให้ Assassin ยืนตีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเล่น combo กับตัวตัวลมอย่างเงี้ยได้นะครับอ่า ต่อไปนะครับระดับสีฟ้า จะมีตัวฝนปลอยนะครับที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ ตัวกระดูกนะครับที่เป็น combo ตายเกิด นะครับแล้วก็ตัวชำรุดเนี่ยจะเป็น top เลย ตัวนี้จะเป็น top จะเป็น top damage ของสายสีฟ้านะครับของของพื้นฟ้านะฮะค่อนข้างจะเก่งนะแล้วก็ตัวติดติดเชื้อเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่น combo กับตายเกิดเหมือนกันนะฮะ ตัวแสงไว้ตัวตัว buff นะแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกน้อยที่จะเจอนะฮะแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับจะเอาไว้ combo กับพวกทีมหมาทีมที่ต้องใช้ skill เร็วๆนะฮะ ฟื้นฟูเนี่ยใช้บ้างนิดหน่อยไม่ค่อยได้เจอนะ แต่หลักๆเลยอะในบรรดาตัวสีฟ้าตัวที่เห็นเยอะบ่อยที่สุดเลยนะจะมีตัวกระดูกนะครับ ตัวชำรุดแล้วก็ ฝนปอยแล้วก็แบตเตอรี่นะครับจะเป็นสี่ตัวนี้นะครับติดเชื้อด้วยอ่ะห้าตัวเพราะติดเชื้อจะมาคู่กับตัวกระดูกนะส่วนใหญ่ ในทีมอ่าตายเกิดนะครับทีมอัญเชิญ ระดับสีม่วงนะครับเผื่อใครที่ฟุกแล้วได้ระดับสีม่วงขึ้นมานะครับผู้เล่นใหม่นะฮะ ทุกตัวได้ใช้แน่นอนนะครับแต่ว่าตัวที่ใช้บ่อยที่สุดเห็นบ่อยที่สุดในระดับสีม่วงจะมีหนึ่งเลยคือของขวัญ สองเลยคือตัวคือปรับตัวนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอ่า buff buff ทีมนะครับ เห็นปะ จะมีมาถึงปุ๊บจะ buff ทุกตัวเลย buff ทุกตัวเลยจริงๆนะครับ buff ด้วยอ่า buff พลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกเต๋า แปลว่าสูงสุดเนี่ยถ้าหกลูกเต๋าก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าลูกเต๋าเพิ่มขึ้นมันจะ buff เพิ่มขึ้นไหมคิดว่าน่าจะเพิ่มแค่ stack เฉยๆนะฮะ แต่หลักๆก็คือเอาไว้ buff แบบนี้แหละ ค่อนข้างจะเยอะนะ แต่เสียสละ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ buff เริ่มเกมได้ดีทำให้ตัวละครเราชนะอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้นนะฮะ ตัวซอมบี้ก็จะอยู่ในอ่าตี้อัญเชิญซะมากกว่าส่วนใหญ่นะ แล้วก็ตัวตัวเนี้ย จะเป็นตัวยืนหลังที่เอาไว้ถ่วงเวลาได้ดีนะ เวลาแบบเรามีตัวแท้งๆยืนถ่วงเวลาแล้วให้ตัวเนี้ยค่อยๆสร้างสร้างให้ตัวปืนใหญ่ขึ้นมาช่วยตีอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะดีนะ อันนี้อยู่ในทีมอัญเชิญเหมือนกันนะ แล้วแต่คนเล่นนะครับ เอาหลักๆก็คือใช้ได้ทุกตัวนะครับ ตัวแท้งที่แนะนำนะครับใน ในระดับ อ่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีตัวนี้ตัวโล่ หนึ่งเลยสองเลยคือตัวบาเรียนะครับ แล้วก็สามเลยก็จะเป็นตัวนี้โล่หนาม นะฮะ ตัวสีทองขอยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่มี หรือว่าถ้าเกิดใครมีเนี่ยก็เอามาใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันเก่งทุกตัว ถ้าเกิดระดับผู้เล่นใหม่นะฮะ ต่อไปนะเป็นการจัด combo นะครับ ว่าเราจะเล่นทีมแบบไหนดีใช่ไหม ถ้าสมมุติผมเป็นผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ rank rank อาจจะเอ้ยไม่เยอะมากนะครับ อาจจะแบบแค่เท่าไหร่ ไม่เกิน สองพัน นะครับ ไม่เกิน สองพัน แล้วกันเนาะ ผมจะเล่นเป็นทีมนี้แล้วกัน ผมจะใส่ Assassin หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะ Assassin หนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ อ่า ชำรุดตัวชำรุด อ่าสองตัวนี้ต้องมาด้วยกัน เราต้องมีตัวยืนแทงนะ ไม่นั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไอตัวพวกนี้เราเล่นไม่ได้นะครับ ตัวชำรุดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ carry นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องมีตัวยืนเพื่อให้มันเล่น เล่นตัวหลัง อ่า ต่อไปถ้าหากว่ามีต้องการตัวแทงเนี่ย เราใช้เป็นตัวนี้ได้เลย ระดับ ระดับตั้งแต่ม่วง ม่วงฟ้าขาวตัวนี้เป็นตัวแทงที่ดีที่สุด นะครับ ถ้ามีก็ใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มี ก็ใช้เป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับ สองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่ง หรือเอาไปทั้งคู่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแบบเอ้ยทีมกลัวยืนไม่ไหวเอาไปทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เสริมเข้าไปด้วยอีกตัวหนึ่ง ก็ดีนะ เอาไว้แบบ เอาไว้ยืน ตัวนี้จะเป็นตัวมอบโล่ให้กับตัวรอบๆ ให้กับเพื่อนรอบๆนะครับ แล้วก็ยืนเป็นแทงได้ด้วย เพราะงั้นเนี่ย เอาไปด้วยก็ได้นะครับ ต่อไป combo กับแบตเตอรี่แล้วกันเนาะ combo ง่ายๆนะครับ แบตเตอรี่ถ้ามีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นตัวอื่นก็ได้ นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สมมุติผมเล่นทีมฟ้า ม่วงเหมือนกันนะ ตัวแท้งหนึ่งตัว ปึ๊บ อ่า ตัวแท้งตัวนี้หนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวอะไรดี ธนูได้ไหม ตัวธนู ตัวนี้จะจะเพิ่มความเร็วโจมตีไม่เอาดีกว่า ตัวนี้แล้วกันนะครับ ฝนปล่อยนะ นี่ ทีมประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ตีหลัง ตัวนี้เป็น carry ตัวนี้คอย buff buff อ่าพลังงานให้ carry ใช้ skill ไวๆนะครับ แล้วก็มีแทงตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ตีตีเวลาอีกฝ่ายมีตัวเยอะๆนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเราเล่น carry เป็นตัวเนี้ย ไอตัวฝนปอยอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาไปก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันตีรัวๆมาก ครับ เพราะงั้นเนี่ยผมถ้าเป็นผมผมจะเอาตัว tank tank หน่อย ไปยืนคู่กันแล้วกันนะ สมมติสมมติ อ่าเล่นให้ทุกคนดูเลยสองแทงตัวนี้แล้วกัน เอาเป็นตัวยืนสองตัวแบบนี้แล้วกันเนาะเพื่อความเล่นง่ายนะครับ แต่ถามว่ามันชนะไหมผมว่าไม่ชนะหรอก เพราะว่า ใน rank ผมตอนนี้มันค่อนข้างจะตึง <laughs> ตึงแบบตึงมากนะ น่าจะเจอตัวระดับสีแดง สีทอง เยอะเลยนะครับ น่าจะสู้ยาก แต่ว่าจะเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าแพ้มันจะแต้มแต้มมันจะลดไง พี วี พี จะลดลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดู combo ทีมว่ามันจะชนะได้ยังไงนะครับ เวลาจัดทีม จริงๆถามว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่จำเป็นไหมไม่ตัวเนี้ยไอ้ตัวสีฟ้าไม่ต้องก็ได้นะทุกคนมาถึงก็ผสมเลยอ่าตัวยืนสองตัวไปนะครับ ปึ๊บ assassin อยู่หลังให้มันกระโดดลงไปล้วง มาถึงปึ๊บมันก็จะล้วงอุ้ยมีสามดาวอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ assassin ยังเจอเลยปึ๊บเข้าไป เจอสามดาวอย่างนี้จะสู้ไหวไหมน่าจะไหวนะไม่ไหวนะ damage เขาแรงเกิน โอ้โหดูทุกคน ตัวเดียวเขาถล่มเราทั้งตี้เลย buff นะ buff วีเป็นรอบสังหารหมดเลย เป็นตัวโล่เป็นตัวหนามงั้นผมจะเอาตัวหนามแล้วกันเพื่อให้ตัวหนามมันถึกขึ้นนะฮะอ่าผสมก้อน ตัวหนามปึ๊บแบตเตอรี่มีสองดาว ปึ๊บเข้าไปได้อะไรอ่าแล้ว assassin มา มาวางแบบนี้แล้วกัน ปึ๊บ แบบนี้แล้วกันนะฮะ ยืนสามหน้าแบบนี้แล้วก็ assassin กระโดดไป อุ้ยเขาเล่น assassin สองตัวต่อไปน่าจะมีสี่ดาวแน่เลย โอ้เห็นปะ assassin เขา ขนาดเป็นตัวเริ่มต้นยังโกงเลยเห็นไหม เราโดนล้วงมับ มับ อีกฝ่ายมีเลเซอร์ด้วยนะ ถ้าเขาผสมได้เลเซอร์เราก็สู้ยากไงทุกคน assassin เราอะ แบตเตอรี่เราไม่จำเป็นต้องเอาให้มันเยอะก็ได้เนาะเพราะงั้นเนี่ย ผมพยายามผสมให้มันได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมหูแทงเราเยอะมากปึ๊บผสมได้อะไรโห assassin หมดเลยอะ ดูแล้วน่าจะเล่นยากนะรอบนี้ ของเราไม่มีตัวคู่กันเลย <laughs> ค่อนข้างจะโชคร้ายนะทุกคนเหลือสองหัวใจละ ซิ่งโอ้โหเขามีเลเซอร์แล้วอะ โอ้เขามีสี่ดาวแล้วด้วยนะครับเราน่าจะแพ้เพราะว่าเขามีตัวนี้อยู่เนี่ยเห็นปะตัวสี่ดาวด้วยนะ ซอมบี้ตัวซอมบี้ซอมบี้เวลามันฆ่าฆ่าใครตายแล้วมันจะเสกเสกตัวนั้นให้เป็นเพื่อนให้เป็นฝั่งมัน นะครับเป็นซอมบี้เหมือนกัน เอา buff ความเร็วนะครับ เพราะว่าตัวตัวนี้จะเป็นตัว damage หลักของเรา เพราะงั้นเนี่ย อุ้ยยังไม่ได้เลยทุกคน หู รอบนี้เราถือว่าโชคร้ายมากเลยนะ ดูดิ โห ไม่ ไม่มีตัวรวมกันได้เลยอะ โห เรา รอบนี้เราโชคร้ายมาก โชคร้ายแบบจัดๆเลยทุกคน Assassin เขาจะล้วงหลังเรา หรือเปล่า เขามีไหม อ่า เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน ไม่มี Assassin นะรอบนี้ อุ้ยแต่เขามีเลเซอร์อะ กับไอตัว ตัวซอมบี้อะ น่าจะสู้ไม่ได้นะทุกคน เห็นปะ ไอตัวนี้จะคอยตีข้างหลัง เนี่ย ถ้าเรายืนไหวอะ มันจะตีเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเรายืนไม่ไหว อืม อย่างที่บอกนะทุกคนว่าแรง แรงนี้มันเล่นไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าในช่วงแรงแรกๆมันสามารถเอาไต่ขึ้นได้นะครับ อ่ะ รอบนี้เราโชคร้าย ซึ่งเกมเนี้ย ไอความที่เรา เราจะต้องแบบมาลุ้นดวงกับมันอะ ว่าเราจะออกตัวอะไร ทีมจะเป็นยังไง ไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งเขา มันเป็นเสน่ห์ของเกมนี้ก็คือว่ามันไม่มีทีมที่ดีที่สุดหรือเก่งที่สุดนะ เพราะงั้นเนี่ย เราสามารถจัดค่อยๆเล่นได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะผสมสีม่วงเข้าไปด้วยแล้วกัน เพื่อให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ อย่างผู้เล่นใหม่ที่เล่นมาสักพักนึงเนี่ย อ่า น่าจะมีตัวสีม่วงเข้ามาได้เล่นได้บ้างนะครับ อ่า สมมุติเราตัวนี้แล้วใช่ไหม ผมเอาตัวนี้ใส่เข้าไปเพิ่มแทนแบตเตอรี่ เพื่อให้มันผสมง่าย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวตัวกลางเนี่ย ตัวลุงๆเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ อ่า สามารถผสมกับตัวอะไรก็ได้ที่ดาวเท่ากันนะครับ มันจะทำให้เราผสมตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องรอแบบเมื่อกี้ อ่า ตัวนี้เลยจำเป็นนะ ค่อนข้างมีคนใช้บ่อยนะครับ ถ้าหากว่าเราเล่นทีมที่ต้องใช้ตัวใดตัวหนึ่งแบกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทีมที่แบบทุกตัวเก่ง มันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนแท้งผมจะเล่นเป็นตัวใดตัวเดียวไปเลยนะครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันยืนไม่ไหวนะครับ งั้นผมจะเล่นเป็นตัวค่อนข้างแบบมี damage หน่อยละกันนะฮะ จะได้เล่นง่ายๆนะฮะ ขอเป็นตัวนี้แล้วกันเอาตัวม้า ปึ๊บแบบนี้ อ่า เล่นเป็นม่วงสาม ฟ้าหนึ่ง แล้วก็ขาวหนึ่งนะครับ แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนชอบ อ่ะทีมนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว damage ตัวม้าเนี่ย ตัวม้าเป็นตัว damage นะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างดี แล้วก็มีตัวแท้งหนึ่งตัว ตัวผสมหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวที่มีประโยชน์หมดเลย เพราะงั้นจะเล่นได้ง่ายขึ้น ง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับ rank ผมมันยากแล้ว rank ผมนี้ต้องใช้ทีมมหากาพย์เลยนะ เผลอๆอาจจะเจอตัวแดงเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวแดงมันโกงมาก เออ มันถึงได้บังคับให้ใส่ตัวละทีมละตัว อุ้ยเจอตัวแสงอีกแล้วนะ เห็นไหมของขวัญ อีกฝ่ายมีของขวัญด้วยนะครับ เห็นป่ะมีตัวเหมือนกัน ผสมกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ โอ้มาถึงก็เจอเลเซอร์สองดาวแล้วทุกคน มับเข้าไป ปึ๊บ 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 หลักๆเราจะต้องทำให้ตัว ตัวสีม่วงๆเนี่ย เห็นปะมันเป็นตัว carry ของเรา ยิ่งตัวดาวเยอะเนี่ยมันจะยิ่งแรงนะครับ skill มันมันจะยิงมั่วนะ แต่ว่า damage มันก็ถือว่าวัดผลได้อยู่นะครับ อุ้ยตัวเลเซอร์มาสองตัวนะครับ รอบหน้าน่าจะเจอเลเซอร์สามดาวแน่เลย ต้องเตรียมรับมือแล้วนะฮะ เห็นป่ะตัวแท้งเรายืนนานยืนนานมาก โอเค ชนะได้เห็นไหม เราสามารถเล่นตัวไอตัวชำรุดตัวม่วงๆเนี่ย เป็นตัวแบกได้เลยนะทุกคนในช่วงแรกนะ รอบนี้ buff เพิ่มพลังโจมตีเลคคีเลคคีนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเลือด อ่ะเอาตัวนี้แล้วกันนะ รอบนี้ผมจะเล่นมับเข้าไปหนึ่งตัว โหยังไงดี ขอดูก่อนแล้วกันนะทุกคน ปึ๊บ สามดาว assassin โอเค ตัวนี้ผมจะเล่นดีไหม ผสมดูได้เปล่า ได้ assassin อีกแล้ว อุ้ยโอเคเลย อย่างนี้โอเคเลยนะครับ ได้สามดาวมา assassin เข้าไปอุ้ยเจอเลเซอร์สี่ดาวทุกคนไม่รู้จะรอดไหม โอ้ดูดิ ยิงแรง เออ เห็นไหม ของเขามีตัวทองนะ ตัวทอง มันก็เลยเล่นยากหน่อย ยิ่งหลังๆเราจะสู้ เราจะ เราจะสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะ มัน มันจะโกงมาก ไอตัวนั้นอะ assassin อะไป อุ้ยได้ตัวนี้มา โอเค assassin สองตัว แท้งหนึ่ง ไม่น่าจะไหว assassin เราน่าจะตายฟรีนะครับ เล่นสามดาวไม่น่าจะได้ ผมต้องเปลี่ยนเป็นตัวชำรุดละ เดี๋ยวรอหาของผสมก่อน เดี๋ยวรอ turn หน้าครับ เรายังเหลือหัวใจสามดวง แต่ยิ่งยิ่ง late game ไม่ดีนะ เพราะว่าอีกฝ่ายเขาจะสามารถที่นี่เราได้ เขาเรียกอะไร สะสม สู้สี่ดาวไม่ไหวนะ เลือดเราน้อยไป อืม อย่างที่บอกว่าเราจะเจอตัวโกงๆนะครับ เราสู้ไม่ได้ครับหลังๆ ยิ่งมีตัวทองยิ่งยิ่งเก่งนะฮะ เอาเป็น เพิ่มแต้มลูกเต๋าหนึ่ง ที่เหลือในการต่อสู้โหไม่ได้นะ บัฟนี้เราไม่สามารถชนะได้ตลอด เพราะงั้นผมจะ ผมจะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงดี อ่าลองไปก่อน ปึ๊บได้อะไร อุ้ยได้ม้าโอเคเลย ได้ม้า ม้าจะม้าจะพุ่งชนตัวแถวหน้านะ แถวที่ตรงกัน เพราะงั้นผมจะ อ่าลองผสมก่อน ได้ตรงนี้เหรอ ยังไงดี ยังไงดี ปึ๊บ อุ้ยสวยเลยได้ม้า สี่ดาว โอเค สวยเลยครับอย่างนี้ assassin เล่นเหมือนเดิมนะเห็นปะอุ้ยเข้าแสง buff หมดเลยอะ อุ้ยเขาห้าดาวไม่น่าไหวแล้วทุกคนเห็นไหม เลเซอร์เขาห้าดาว late ไม่ได้ละ เนี่ยเราแพ้เราแพ้แล้ว เพราะว่าตัวเลเซอร์เนี่ยมันเป็นทีมที่ผสมง่ายนะครับ มันเป็นทีมที่ผสมง่าย ยิ่งยิ่งปล่อยปล่อยทีมช้าๆเนี่ย ช้าไปช้าไปเดี๋ยวเขาเล่นหกดาว อีก turn สอง turn ก็ได้หกดาวแน่นอน เออเราโชคร้ายที่มาเล่นเจอทีมนี้นะ เลยอาจจะ test ให้ทุกคนได้ไม่มากนะฮะ จึ๊บโหไม่มีตัวไม่มีตัวผสมแล้วอะ เนี่ยเราแค่สามดาวสี่ดาวไม่น่าจะยื้อยื้อเลเซอร์ไหวเพราะว่าเลเซอร์ damage หนักมาก เนี่ยหกดาวปุ๊บมันจะแปลงร่างทันทีแล้ว damage ก็คือแรงมากทุกคน กดพร้อมเลยก็ได้นะครับ โอ้โหดูดิทุกคน เออ เขามีสี่ดาวห้าดาวแล้วไม่น่าไหวนะฮะโอ้โหแพ้เลยนะครับเดี๋ยวเราอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า เจอตัวอื่นอาจจะสู้ไหวนะแต่ว่าเลเซอร์เนี่ยมันเป็นทีมที่ปั้นทีมขึ้นได้เร็วกว่า มันมันปั้นมันปั้นตัวขึ้นได้เร็วยิ่งตัวดาวเยอะเนี่ย damage ก็ยิ่งแรงไปด้วยนะต่อให้ไม่ใช่เลเซอร์ก็แรงเพราะงั้นเนี่ยทีมนี้เราสู้ยากอยู่แล้วเนาะอ่ะอีกสักตาหนึ่งแล้วกันสามารถอัปเกรดได้นะแต่ผมไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักไงก็เลยแบบไม่ได้อัพนะครับ อืม รอบนี้ขอเจอแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยนะ <laughs> อย่าเจอทีมตึงๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอตัวทองมาแหละมันก็ต้องมีบ้างแหละ เนี่ยไง อุ้ยเจอสองทองเลยนะตีนี้อาจจะเล่นยากหน่อยนะฮะ ปึ๊บได้อะไรอ่ะ ปึ๊บ อุ้ย ไหวไหม ของเรา โอเคเห็นปะมันแบกได้เห็นไหม เรียบร้อย โอเคนะครับต้นเกมมันสวยอยู่แต่เดเลทจะเริ่มยากแล้วเพราะว่าตัวเราไม่มีตัวโกงเลยนะครับ อีกฝ่ายเขาเริ่มละ buff นะฮะ buff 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 เพิ่มพลังโจมตีห้าสิบเป็นเลขคู่ สองดาวก็ได้อยู่นะ เราเป็น buff stack แล้วกันเนาะเน้นผสมเราได้อันเนี้ยก็คือยิ่งผสมเนี่ยมันจะได้ stack เพิ่มเพิ่มความเร็วโจมตีนะ เอาไว้ให้ carry เราเล่นนะครับ โอเค ปึ๊บได้ตัวอะไร สามดาว โหไม่กล้าผสมเลย <laughs> ไม่กล้าผสมนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตัวหายนะผมไม่รู้จะได้อะไร อุ้ยอีกฝ่ายยากแล้วรอบนี้ เขามีตัวนี้นักร้องนะครับ โหเราตีเขาไม่ทันนะตีไม่ทัน โอ้ย เสียดายนะตัวเขาเยอะเกินไปนะเราก็เลยแบบโดน damage แรงมาก ไอตัวนักร้องเนี่ยถ้าเขายืนอยู่ตัวเดียวบนสนามเนี่ยเขาจะเรียกลูกน้องออกมาอีกเก้าตัวอีกแปดตัวนะรอบๆนะครับเพราะงั้นเนี่ย เราน่าจะแพ้แน่นอนนะ ดูทรงละ เราต้องรีบผสมให้มันเล่น เล่นให้ได้ก่อนนะฮะปึ๊บ แทงอยู่ไหนมีแต่ โอ้มีอย่างนี้ต้องเสี่ยงแล้วปึ๊บได้ตัวอะไรอุ้ยสวยสวยสวย ได้สี่ดาวมาทุกคน ไหวป่ะอุ้ยเขามีสองตัวอะไรเห็นปะ มีนักร้องสองตัวนะครับก็เลยไม่มีเรียกลูกน้อง อุ้ยแพ้นักดาบ โอ้นักดาบมันเก็บ stack ได้ พลาดเลยนะฮะ เนี่ยเราไม่มีตัวยืนนะ เสียดายมากเลยอะ อะดูดเลือดไปละกันนะฮะ ดูดเลือด Assassin ปึ๊บ อ่า ตัวม้าสวยเลยอย่างเงี้ย แบบนี้แจ๋วเลย Assassin อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ให้ตัวตัวม้าพุ่งชนเข้าไปนะฮะ เราไม่รู้จะเจออะไรอะ วางอย่างนี้ได้ไหมอ่ะอย่างนี้แล้วกัน อ่า แบบนี้เลย ตัวสี่ดาวเรายืนเหลื่อมมาหน่อยก็ได้นะ เพราะว่ามันถึกอยู่แล้วเนาะ อาจจะชนได้ แต่รอบนี้ดูทรงแล้ว ไม่แน่เราอาจจะเจอไอดอลสักสามดาว แบบตัวเดียวนะ เรียกลูกน้องมาเราอาจจะแพ้ได้ เจอไหมอุ้ยไอดอลสองดาว ปึ๊บ สวยอยู่ ได้อยู่นะ เนี่ยเห็นปะ เราของเรามันเป็นสี่ดาวไง โอเคเห็นไหมมันตีรัวๆเลย มันยังค่อนข้างแบกได้อยู่ อ่า แต่แท้งเราต้องฟูลนิดนึงนะรอบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องคาดหวังกับแท้งหน่อยนะ ตัวไหนดีสักตัวหนึ่งเอ้ย ตัวม้าสอง ผสมดีไหม ผสมดีไหม มี Assassin สาม ปึ๊บ งั้นผมจะไม่หวังกับ Assassin แล้วกัน เพราะว่า Assassin มันเริ่มยากแล้ว อุ๊ย สี่ดาวเหรอ เอาไงดีอะ สี่ดาว อุ๊ย เป็นห้าดาว ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวชำรุดไหมไง อ่ะ ลองดู อู้ได้ตัว Assassin เหรอ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะฮะ แต่เราจะไม่มีตัว damage แบกแล้วไง ตอนเนี้ย เออ ปืบ ปืบ Assassin เนี่ย ไหวเปล่า ไหวเปล่า แบกไหวเปล่า แบกไหวเปล่า อุ้ย แบกไหว แบกไหวครับ ด้วยความที่ดาวสูง โอเค ดีนะที่เราได้เป็นตัว damage เมื่อผสมจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกเต๋าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง โห มีกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกเต๋าจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแต้ม ปึ๊บ ปึ๊บ ผสมก่อน ผสมไปก่อน ปึ๊บ Assassin เฮ้ย เอาไงดี เอาไงดี มีสามดาวแล้ว ผสมดีไหม อุ้ยได้ Assassin อีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ สองดาว โอ้ Assassin สามตัว <laughs> สนุกแล้วไงฮะ สี่ดาว อึ๊บ โอ้โห ห้าดาว อึ๊บ อุ้ย ตัวนี้เหรอ ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็แบก แบกได้อยู่นะ ตัวนี้หกดาวนะทุกคน ถ้าถ้าเราได้ถ้าเราได้เป็นตัว ตัว ตัวเนี้ยเออไอตัวไอตัวเนี้ยตัวม้าหกดาวหรือห้าดาว หรือว่าตัวเนี้ยตัวชำรุดนะครับหรือว่า assassin เนี่ยหกดาวเนี่ยสามตัวนี้ที่เป็นตัว damage คือเราเล่นได้หมดเลยนะครับดูม้าเราพุ่งเรียบร้อยหนึ่งตัวสองตัว อุ้ยเขามีห้าดาว อืออือ อือได้อยู่นะทุกคนได้อยู่เห็นไหม อือ อือทุกคนอือเป็นไงล่ะ นะเรามีตัว damage หลักชนะนะครับ โหได้มาสามสิบห้าแต้มแพ้ไปสองตาเสียสามสิบนะครับตาละสิบห้าแต่เราได้กลับมาสามสิบห้าแต้มก็ถือว่ากำไรอยู่นะ นะครับอันนี้คือผมเอามา test ให้ทุกคนดูใน rank rank ผมแปดพัน แปดพันสองนะประมาณ เนี่ย นะครับ แปดพันสี่ <laughs> เออ แปดพันสี่นะทุกคนเพราะงั้นเนี่ย แปดพันสี่ยังเล่นได้อะทุกคนมันยังพอชนะได้เห็นไหมขึ้นอยู่กับ buff ด้วยนะขึ้นอยู่กับ buff ด้วยอยู่ที่ว่าเราจะฝากความหวังกับ buff ตัวไหนนะครับพยายาม buff ไปในทิศทางเดียวกันนะอย่างเมื่อกี้ผมจะเอา buff carry ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าผมเอา buff ม้าเราเล่นม้าไปนะ ได้แล้วนะครับ อืมประมาณนี้นะครับสำหรับทีม อืมเดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาแนะนำพวกพวกตัวทองอะไรอย่างงี้บ้างนะครับผสมกัน แต่สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ